สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูอมยิ้มนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราเรียนหน่วยวันแม่แห่งชาติค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมสนุกๆ มาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรม ร้อยหลอดแบบรูปตามความสัมพันธ์นะคะ อุปกรณ์ของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมี ไหมพรมนะคะ หลอดค่ะ แล้วก็ดอกมะลิค่ะ
ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมการร้อยนะคะเด็กๆ คุณครูก็มีตัวอย่างแบบรูปมาให้เด็กๆดูนะคะ ภาพแรกมีช้างหนึ่งตัวนะคะ มีสิงโตหนึ่งตัว มีช้างหนึ่งตัว มีสิงโตหนึ่งตัว มีช้างหนึ่งตัว แล้วเด็กๆคิดว่าภาพต่อไปเป็นรูปอะไรคะ ระหว่างช้างแล้วก็สิงโต เก่งมากค่ะ ภาพต่อไปเป็นภาพสิงโตนะคะ อ่า ต่อไปมีดอกมะลิหนึ่งดอก ดอกดาวเรืองหนึ่งดอก ดอกมะลิหนึ่งดอก ดอกดาวเรืองหนึ่งดอก ดอกมะลิหนึ่งดอก แล้วภาพต่อไปเป็นอะไรคะ ระหว่างดอกมะลิและดอกดาวเรือง เก่งมากค่ะ ภาพต่อไปเป็นดอกดาวเรืองนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะคะอ่าขั้นตอนแรกนะคะให้เด็กๆนำไหมพรมมานะคะ ก่อนที่เราจะมาร้อย เดี๋ยวเรามานับกันก่อนนะคะว่า วันนี้คุณครูมีดอกมะลิกี่ดอกนะคะ อ่าดอกมะลิของเรามี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะแล้วก็หลอดของเรานะคะก็จะมีห้าชิ้นนะคะ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆนำไหมพรมมานะคะแล้วก็ ร้อยหลอดนะคะ อ่าเราได้หลอดหนึ่งชิ้นแล้วนะคะต่อไปเราก็จะตามด้วยดอกมะลิหนึ่งดอกนะคะ เราร้อยดอกมะลิเสร็จแล้วต่อไปเป็นอะไรคะ ถูกต้องค่ะต่อไปก็เป็นหลอดหนึ่งชิ้นนะคะ ได้หลอดหนึ่งชิ้นแล้วต่อไปเป็นอะไรคะเด็กๆต่อไปเป็นดอกมะลิหนึ่งดอก ถูกต้องค่ะ ค่ะหลังจากที่คุณครูร้อยเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้รูปแบบแบบนี้นะคะ มีหลอดหนึ่งหลอด ดอกมะลิหนึ่งดอก หลอดหนึ่งหลอด แล้วก็ดอกมะลิหนึ่งหลอดค่ะ หลังจากที่เด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายภาพและวิดีโอส่งกลับมาให้ครูทางไลน์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย